แต่สิ่งที่ทำให้หมามันกระโจนลงไปในน้ำเนี่ย มันไม่ใช่ว่ามันมองลงไปในน้ำแล้วเห็น ชิ้นเนื้อก้อนใหญ่กว่า
เนื้อเหรอ
แต่มันมองเห็นเงาสะท้อนตัวเองเป็นหมาสามหัวเว้ย สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
กลับมาพบกับรายการ TED Talk กันอีกแล้วนะครับ
มึงคิดภาพเมื่อกี้ปะเนี่ย
พวกเราจะพูดกันเรื่อง TED แน่นอนครับ
เฮ้ยอ่าเฉลยไปซะแล้ว
ถ้าเกิดใครชอบหรือไม่ชอบคลิปนี้ก็ตามให้ฝากกดไลค์กดแชร์ตามลิงก์ด้านล่างด้วยนะครับสำหรับเนื้อหาของวันนี้ที่เราจะมาพูดกันเกี่ยวเนื่องกับนิทานอีสปคุณก็รู้ว่านิทานอีสปมันก็คือนิทานที่ไว้สำหรับเล่าให้ปรัชญาแก่เด็กๆ
อ่า
ให้ความรู้คำสอนแก่เด็ก ๆ เนื่องจากว่านิทานอีสปเนี่ยมันมีมาตั้งแต่โบราณกาลแล้วใช่ไหมมันเล่ามาจนถึงในยุคปัจจุบันเนี่ยมันก็ผิดเพี้ยนไปทุกๆอย่าง
เขาอาจจะปรับปรุงให้มันเนื้อหามันดู
ดูน่ารักขึ้นดู
โมเออ
soft ๆขึ้นที่พวกดิสนีย์เอามาทำแล้วก็ปรับเปลี่ยนเนื้อหาให้มันน่ารักขึ้น
อืม
นิทานอีสปนี่ก็เหมือนกัน คือเขาก็มาปรับเปลี่ยนให้น่ารักขึ้น
ให้ให้มันเล่าให้เด็กๆฟังได้อ่า
ใช่ ดังนั้นวันนี้ผมจึงได้หยิบยกนิต้นฉบับของนิทานอีสปเรื่องหนึ่งเพื่อมาบอกเล่าให้แก่ท่านผู้ชมได้ฟังกัน
ต้นฉบับ
นั่นก็คือนิทานเรื่องหมากับเงา
อ่ะ หมากับเงาอันนี้เป็นนิทานอีสปที่ค่อนข้างมีชื่อเสียง
คำสอนมันก็เหมือนกับว่า
อย่าโลภอ่ะ
อ่าอย่าโลภนิทานเรื่องหมากับเงาในยุคปัจจุบันเนี่ยเล่าเรื่องง่ายๆก็คือหมามันไปได้เนื้อมา
อ่า
แล้วข้ามสะพานแต่มองลงไปในแม่น้ำ
สะท้อนอะดิ
สะท้อนสะท้อนเงาตัวเอง เห็นเงาในน้ำใหญ่กว่า เพราะว่าด้วยการ
หักเหของแสง
หักเหของแสงอะไรอย่างเงี้ย
เห็นเนื้อเป็นชิ้นใหญ่เลย
อ่ามันก็จะลงไปแย่มันก็เลยกระโดดลงน้ำไปตู้มปรากฏเนื้อในปากมันก็หลุดไปก็เลยไม่ได้อะไรเลย
อ่า อ่า อ่า
แต่จริง ๆแล้วมันไม่ใช่อย่างนั้นครับ
มันไม่ใช่อย่างนั้นครับ
อันนี้คือเวอร์ชั่นจริงจัง
อ่าจริงจังแล้วนะ จะเล่าจะเข้าเรื่องแล้วนะ
อ่า
ก็คือว่าชิ้นเนื้อชิ้นเนี้ยที่หมามันไปได้มาเนี่ยขโมยมาจากพ่อค้าคนนึงซึ่งหมามันก็เป็นสิ่งมีชีวิตพอมันไปขโมยของมาเนี่ยมันก็ติดความบาปไปแล้วใช่ไหมห้ามลักทรัพย์
อ่า เออ เออ
ก็ติดบาปไปแล้วหนึ่ง
เออ
มันก็ข้ามสะพานเหมือนกันเลย
ที่เดียวกันเลย
มองลงไปในแม่น้ำเหมือนกันเลย แต่สิ่งที่ทำให้หมามันกระโจนลงไปในน้ำเนี่ย มันไม่ใช่ว่ามันมองลงไปในน้ำแล้วเห็น ชิ้นเนื้อก้อนใหญ่กว่า
เนื้อ
แต่มันมองเห็นเงาสะท้อนตัวเองเป็นหมาสามหัวเว้ยซึ่งตัวใหญ่กว่าตัวมันเองมากเลย
ไม่ใช่การหักเหของทิศทางแสง
ไม่ใช่ประเด็นก็คือตรงนั้นมันคือทิศทางไปสู่นรก
แปลว่ามันไปเจอประตูมิติเข้า
ไปไปดันไปเจอประตูมิติเข้าหมาตัวเนี้ย มันตกใจสุดขีดไม่เคยเห็นสัตว์ประหลาดอะไรอย่างนี้มาก่อนเลย ตกใจสุดขีดโต้มโดดลงไปในประตูนรก ไปโผล่ในนรก
อันนี้คือเรื่องจริงๆแล้วนะ
คนมันก็จะต้องต่อต่อแถวเพื่อเพื่อไปรับคำพิพากษา นรกของสัตว์กับคนเนี่ยเป็นนรกเดียวกัน หมามันก็ต้องไปต่อแถวด้วย แล้วก็มีสิงสาราสัตว์มากมายรวมทั้งคนไปต่อแถวเพื่อรับคำพิพากษา จะเป็นภาพคุ้นชินว่าทำไมยมบาลถึงมีเขาเพราะจริงๆยมบาลไม่ใช่คนให้คุณคิดเอาเองว่ายมบาลเป็นอะไร
อ๋อ น่าจะเป็นกวาง
อาจจะใช่ ดังนั้นแล้ว
ขอโทษครับ
ดังนั้นแล้ว ความบาปของหมาเนี่ย
ที่ไปขโมยอ่ะ
ที่ไปขโมยของมา เลยได้รับการพิพากษาให้ตกลงสู่นรกขุมที่ลึกที่สุด แต่ดันกลายเป็นว่าคนที่เขาเปิดเอ่อสมุดบัญชีอะ
อ่า
สุวรรณเปิดดูบัญชี
อ่า อ่าอ่าอ่า
ใครทำดีได้ไปสวรรค์
สวรรค์
สุวรรณเปิดหนังสือขึ้นมาปุ๊บอ้าวยังไม่ถึงเวลาตายนี่นะทีนี้ทำไงล่ะก็ต้องรีบกลับส่งวิญญาณเนี่ยของหมากลับไปคืนร่างเดิม ก่อนที่ญาติญาติๆของหมาจะเอาไปเผา คือเวลาในนรกกับเวลาบน
มันไม่เท่ากัน
เอ่อบนโลกมันไม่เท่ากัน แต่เพื่อเป็นการย้ำเตือนจิตใจของหมาตัวนี้ว่า เฮ้ยอย่าไปทำช่วยนะ ก็เลยส่งคนให้พาหมาตัวเนี้ยไปเดินดูในนรกว่าแต่ละขุมต่างๆ เนี่ย
มันเป็นยังไง
มันเป็นยังไง
เพื่อให้มาบอกเล่าด้วยไม่ได้
มี ไม่บอกเล่าแก่มนุษย์มนุษย์โลก
เออ
พอดูขุมนู้นขุมนี้เสร็จแล้วอ่ะยังอ่ะโกหกโดนตัดลิ้นนะเอ่อไปผิดลูกผิดเมีย
อืม
โดนปีนต้นงิ้วนะ
เออ
เดี๋ยวกลับไปบอกเล่าให้มนุษย์บนโลกฟังด้วยนะ อย่าทำชั่ว
พูดรู้เรื่อง
นั่นแหละคือประเด็น
นั่นแหละ คือผิดผิดจุดพูดเลย
นั่นแหละคือพี่จุด
ผิดนรกก็ผิดจุด
ลืมไปว่าพอกลับขึ้นมาบนโลกมนุษย์แล้วปุ๊บมนุษย์ไม่รู้เรื่อง
เออ เพราะหมามันพูดไม่ได้
หมามันพูดไม่ได้
เออปัญ
ดังนั้นทุกวันนี้มนุษย์เลยยังไม่รู้ว่า จริง ๆนรกมีมีจริงนะเว้ยเพราะว่าคนที่ไปเจอนรกมันคือหมา
ปัญหา
มันก็มาเออ
ปัญหาปัญหาคือยมบาลคุยกับหมาไม่ได้คุยรู้เรื่อง
คือ
เป็นภาษา
ไม่คือนรกกับสวรรค์เนี่ยคุณต้องเข้าใจก่อน บนโลกใบนี้มันมีหลายเชื้อชาติถูกต้องไหม
อ่า มีหลายภาษา
แต่ทุกคนที่เกิดบนโลกใบนี้เวลาตกนรกตกนรกเดียวกัน
อ่า
คือมันเหมือนกับมีวุ้นแปลภาษาของสัตว์อ่าอยู่ในนั้นอยู่แล้ว
อยู่ในนั้น อ๋อ
แต่พอขึ้นมาบนโลกปุ๊บมันพูดกันคนละภาษา
อ๋อ
ถามว่าทำไมทุกวันนี้หมาเห็นผีหมาถึงหอน
เฮ้ย
ให้คุณไปหาคำตอบ อันนี้ผมก็ไม่ทราบเหมือนกัน
เดี๋ยวผมไปถามหมา
อ่า
อ่า
และนี่ก็คือที่มาของนิทานอีสปเรื่องหมากับเงาเวอร์ชันเอ่อเวอร์ชันต้นฉบับเอ่อท่านผู้ชมก็ลองไปพิจารณาว่า
ต้นฉบับ
จะเชื่อนิทานอีสปที่คนเขาเล่าปรัมปรามา
หรือ
ผ่านยุคผ่านสมัยมาแบบมั่วซั่ว
อ่า ดัดแปลงมาแล้ว
กับเชื่อผม
อืม ที่มันดูจริงจัง
ให้เลือกว่าจะเชื่อใคร
อืม
นะครับสำหรับคลิปวันนี้ก็จบลงแล้วแล้ว เดี๋ยวเรามาติดตามดูกันว่า นิทานอีสปเรื่องหน้าที่จะมาเล่ากันจะเป็นเรื่องอะไร
อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์
ฝากกดไลค์กดแชร์ กด Subscribe ให้กับช anel เราด้วยสำหรับคลิปนี้ต้องขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ไม่ใช่หมาที่จะตกนรก
เราอะหมา